เฮ้ยอย่าไปเกาะข้างหลังกันอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวโดนแบนเออ <laughs> โอ้ย อ่ะมีไหมดูวะ
อุ้ยช่อน
อุ้ย น้องเอกบอกมีอุ้ยมีอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เออเป๋าไม่ได้มาเปียกเนี่ย
ฝนตกแล้ว
เฮ้ยเรือใครอะ
เรือใครลำนี้ <laughs> ตอนนี้เขายังไม่ให้ขึ้นอ่างพันหินครับก็เลยต้องเอาเรือลงมาข้างล่างก่อน อ้าว ไปครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพากันไปกู้ลอบของน้ำเค็มดักไว้2ลูกเหมือนเดิม จะโดนปลาอะไรบ้างตามไปรุ่นด้วยกันครับผม เฝ้าปูใบไม้มา2คืนคืนแรกได้5ตัว คืนที่2ได้3ตัวไม่ไหวแล้วไปกู้ลอบดีฟ้าเดี๋ยวเลยไม่มีอะไรกินกัน
ไป
วันนี้พาบาโฮดไปกู้ลอบอีกแล้วครับทุกคน
ไงอ่ะ สองลุงนะ เออ
โอ้ยน้ำคลองทะเลือนเชี่ยวสงัด น้ำป่าลงไง น้ำเชี่ยวสงัดทุกคน หลอบอยู่เปล่าเนี่ยน้ำเอาไปเช็ดแล้วมั้ง <laughs> อยู่แต่ลักก็หายอะ
เขากู้น้ำโต
<laughs> ไปอีกแล้วกูหลอบน้ำโตอีกแล้ว
เด็กสมัยใหม่ก็ไม่กู้หลอบน้ำแห้งอายเขา
<laughs> ทีมนี่เขาไม่กูน้ำแห้งเนาะง่ายไป
ง่ายไป
กูน้ำโตครับน้ำโตไม่พอน้ำป่าหลากน้ำป่าลงเชี่ยวอีกด้วยเนี่ย เอ้ยอย่าไปเกาะข้างหลังกันอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวโดนแบน <laughs> เอาแล้วสองพี่น้อง ดีวันนี้น้ำโตแต่ยังไม่ถึงกับเต็มฝากเหมือนวันนั้น
มีอังหัวงวง
ดูวันนั้นตรงนี้ได้ปลาดุกใจไปสองตัว ดำละหนึ่งคน มาแล้วมาแล้ว เช็คอาการหน่อยเป็นยังไง คุณสโลด คุณสโลดบาโฮด
ไม่มีดินเลยวะ
ไม่ดีเลย
นี่ไงโผล่มา
เฮ้ยนะไอ้หลอนมาแล้ว
อุ้ยมี
มีเปล่า เด็กเดินไปหัวหน่อย ไปหัวหน่อย เดี๋ยวจับรอบฐานนี้จะได้ยกง่าย โอเค มาลุ้นกันหน่อย น้องเอกบอกมีอุ้ยมีอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่ดินสนั่นเลย
อุ้ยมีกุ้ง
อุ้ย กุ้ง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 เอา
มีกดน้ำจืดอ่ะ
ไอ้ดุกมีไอ้โก้มีครับโว้ พอได้พอได้อุ้ยสองตัวว่ะสามตัวไอ้กดเด้อ กดเหลืองนี่นะ
เหลือง
แม่นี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 ่ กดเหลืองตวงดุกสองไอ้โก้สวยๆบานเลยครับ แล้วก็ปลาอมไข่แหมแต่ของเด็ดนี่ กุ้งแม่น้ำเอา นอกจากกุ้งสองตัวแล้วก็มีปลาอมไข่ ไอ้ดุกครับนี่ดู อุ้ยตกใจเช็ด โก้นะ โก้ตัวสวยๆดีเกินแกงส้มเด็ดสงัดนี่ แล้วก็มีปลากระหล่อนครับนี่แต่พิเศษมานี่ กดเลืองน้ำจืดครับมาอยู่คลองน้ำเค็มไปแล้วนี่ เขามาพ่อไม่ดุกเลยแม่ อันตรายอันตราย กับปลาดุกทะเลนี่ นี่เหรอ โอ้โหทิ้งเด็ดเหลือเกิน ท้องอ่องอ่ะเนี่ย ตวง นี่ ปลาดุกต้องตัดเงียงออกครับ ตัวแสบอ่ะ กดก็ต้องตัด กดเหลือง ช่วงนี้มัน หน้าฝนนะครับปลาจะลงมาจากน้ำจืดลงคลองน้ำเค็มกันเยอะ ได้ประจำครับทั้งไอ้กดทั้งไอ้สูบอะไรพวกเนี้ย ไอ้ดุกน้ำจืดก็มี กดเหลืองนี่ แม่ ลูกที่สองครับลูกที่สอง
แต่เสียเกี่ยงกับกู
<laughs> น้ำผัดหลอบ หลุดจากลักครับแล้วก็ อย่างดีมีเชือกมัด คากา
บินนอกเลยนู่นนะ
ต่อไม้ไว้ ฐานะ
เต้ขึ้นเลย
ถ้าไม่ได้มัดก็แสดงว่าน้ำผัดไปแน่ลูกนี่
รอบลาวลูกนี้รอบลาว
<laughs> หลอบลาว
เอียงหูหน่อย
อ้าว หัวเรือดำแล้วหัวเรือดำแล้ว เดี๋ยวพักเรือออกหน่อยแล้วโผล่มาชนเรือให้โอ้ยเกือบปืนใหม่ผิดไปนิดนึงพูดยังไม่ทันขัดคำ นี่ มาครับมา
เขาจะหลีกขึ้นก่อน เอียงหูหน่อย
เอามาเอาจับไปให้ก่อน โอ้ย พลิกพี่รถพลิกทาน เดี๋ยว อึ๊บเอา นี่
ขึ้นรถไหมนะ
โอ้ยหนัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่ะเราเจ้าก็ได้ อ่ะมีไหมดูวะ
อุ้ยช่อน
อุ้ย ไอชอน อุ้ยไอชอนจริง อุ้ยลูกใหญ่ๆ โอ้โหลูกนี่คุ้มเลยนี่ ไอ้ลูกใหญ่ๆหลายตัวครับไอชอนก็มานะ <laughs> โอ้เด็ดเหลือเกิน
ไอโก้ไอโก้
เนี่ยปัดหลอบมาปัดตูดหลอบขึ้นบนเรือนะ นี่
อย่างนี้พอไปชิงกับวูดดี้ใหญ่
โอ้ยวุฒิมีปลาช่อนมาเอา แม่ข่าวนานเท่าไรเดี๋ยวเช็คเหงือกหน่อยครับ โอ้โหดูดุกเลยงามๆเลย มาแล้ว เหล็กตวง มาแล้วโผล่มาแล้วมาแล้วครับนี่ นี่ ให้สังเกตตัวนี้ โอ้โห ผอมสงัด
ดักหรือเปล่า
อาจจะเป็นเขาเรียก
ใหญ่ดักแล้ว
ไอ้ดงไอ้ดักอะไรป่ะเนี่ย แต่ว่าต่อให้ดักอ่ะเดี๋ยวมีเงี่ยงนะ เนี่ยต่อให้ดักอ่ะมันก็ไม่มีเนื้อเลยนะพี่หลวงเนาะ
ครับ
ดูเว้ย โอ้โหเลียวเป็นดาบเลย เนาะ แต่ความจริงหัวก็เด็ดเหลือเกินนะ แต่พร้อมเกินไปนะพี่หลวงนะ
ครับ
เอาไหมหรือปล่อยดีกว่า
ไม่เอาปล่อยดีกว่าครับ
แม่แต่หัวนี่แกงส้มก็เดี๋ยวมึงมาแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยดูมันเลียวเป็นมีดาบเลย อ่ะขนดักเขาให้ปล่อยครับ ปล่อยก็ปล่อย ไปกินเก่งๆหน่อย ไปแล้ว มาดูปลาช่อนหน่อยเนี่ยโอ้ช่อนตัวเบลอเลยนะ เดี๋ยวปลาดุกยังไม่ได้ตัดเงียง เอา โอ้ ก็ยังแดงๆเรือๆครับมันก็ใช้ได้ แต่ว่าฟ้าวิ่ง เรือฟ้าจะไปถึงอีกอะเอียนแน่ๆแม่ ใช้ได้ครับเดี๋ยวเอาไปก่อนถ้าไม่ไหวเดี๋ยวไปทิ้งท่าเรือ แล้วก็ปลาดุกใหญ่ๆนี่3ตัว นี่1 2นี่แล้วก็ปล่อยใหญ่สุดไปตวงใหญ่แต่หัว เอา ไม่ คลิปนี้ก็กุ้งแม่น้ำเนาะ2ตัว แล้วก็เนี่ยครับปลาที่ได้ทั้งหมด ใครชอบงานของน้ำเค็มแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างอเดชด้วยครับผม